เป็นไงบ้าง
คนท้องของแม่มาแล้ว
โอ้ยคนกำลังท้องกำลังไส้นี่แหละ แทนที่ไปดิมันจะอยู่ดูแล กลับมาทิ้งไปที่นี่
พ่อสวัสดีจ้ะ มาถึงก็รีบบ่นเลยนะเฮีย พอดีว่าช่วงเนี้ยโรงงานน้ำตาลเปิดหีบเฮียเขาเลยต้องรีบส่งอ้อยมาให้ค้างในไร่ไง
ไปหลายวันยิ่งดีเฮียไอ้หยามันจะได้อยู่ที่นานๆอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
ก็ดี
เออ
ยา กินข้าวลูก
ครับ
เร็วๆเข้ามา
อืมนี่ หยาด เป็ดพะโล้ร้านเจ๊กหลีที่หยาดชอบไง ทานที่เยอะนะลูกในท้องจะได้แข็งแรง
จ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยาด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 
แล้วหมอบอกว่าจะคลอดเมื่อไหร่อะลูก
หมอบอกว่าไม่น่าเกินสองเดือนจ้ะแม่
อีกหน่อยมีหลานยี่ก็ต้องเป็นอี อียี่
ยี่
เออว่าแต่อยากอยากได้ลูกชายลูกสาวอ่ะ แต่เพราะว่า ลูกชายเขาดีนะโตขึ้นมาจะได้มาทำงานไร่ต่อไง
โอ้ยอย่าไปฟังพ่อลูกสาวดีกว่าลูกดูซิลูกชายอ่ะหัวหกก้นขวิดกันทุกคน
อ๋อ มีลูกแฝดไปเลยแล้วกันทั้งนั้นน่ะเจ็บตัวทีเดียวจะไม่ต้องเจ็บตัวหลายรอบนะชายคนหญิงคนพ่อกับแม่ไม่ต้องเถียงกัน
เออแม่ก็ว่าดีนะ
ไหวหรือเปล่านะ
ไม่ไหวมั้ง
อืมเนี่ย เรามันครอบครัวตัวอย่างอะ ฉันว่าถ้าต้องตั้งชื่อลูกเนี่ย ถ้าลูกสาว ตั้งชื่อเยิ้มไหม แต่ว่าถ้าเป็นลูกชายนะฉันว่าชื่อยัดไปเลย
เก็บไปตั้งชื่อลูกเงอะ ยัดบ้า
อะไรวะ
คิดยังไงวะ
เข้ากันจะตาย
พี่ยักษ์ พี่คิดจะกลับไปเป็นทหารอีกหรือเปล่า
ยังไม่รู้เลยจริง
เออพ่อได้ข่าวว่าที่กรมเขาเปิดรับสมัครไม่ใช่เหรอวะ
ถ้าอยากเป็นทหารก็กลับไปเถอะลูก
งานในไร่กูกับไอ้ยอดดูแลได้ มึงไม่ต้องห่วง
ถ้าพี่ยักษ์กลับไปเป็นทหาร แล้วใครจะไปรับยี่ที่โรงเรียนอ่ะ
อืมก็พี่นี่ไงไปรับอยู่ทุกวัน
โอ้ไม่เอาหรอกพี่ยอดชอบไปจีบครูประจำชั้นยี่อายเพื่อนเขา
จีบอะไร
นี่ไงนี่ไงน้องกินข้าวเย็นไม่ทัน
ฉันก็ไปแค่ไปถามผลการเรียนน้องเฉยๆ
มึงไม่ต้องแก้ตัวกินข้าวไป
ครูชื่ออะไรบอกแม่สิลูก
ครูประกายศรี
แม่ให้ไว้รับขวัญหลานนะลูก
ขอบคุณจ้ะแม่
คุยเสร็จแล้วแม่ แม่เขานี่ยัง เก็บข้าวของของหยาดเป็นลูกชิ้นเลยนะ ตอนนี้ยี่ก็นอนคนเดียวได้แล้วนะ ไม่ต้องให้แม่มานอนเป็นเพื่อนเหมือนแต่ก่อน
แย้มคงดีใจเนาะ ที่เห็นเราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
เอาจริงๆพี่ก็ อยากกลับไปเป็นทหารนะ แต่อดห่วงทางนี้ไม่ได้
ทำไม มึงคิดว่ากูทำแทนมึงไม่ได้เหรอ
โอ้ใจเย็นใจเย็นกูรู้มึงทำได้ แต่พวกมึงเนี่ยทำแทนกูมาตั้งนานแล้ว แต่ถือซะว่า ทำใช้หนี้กันแล้วกัน
มึงทำมามากแล้วไอ้ยักษ์ ถึงเวลาที่มึงต้องทำเพื่อตัวเองบ้างแล้ว
กับผมพลทหารยักษ์รายงานตัวครับ ปัมพะพะพามปะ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 ปัมปะปะปะ ทับปกปกป้องคุ้มครองโยธาบางพุดปูบางก็เลี้ยงปลาบางก็ลักเสื้อผ้าลวงไปขาย ดื่มสุราเป็นมิตรอาจินต้นติดเดียกูจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบ้านพังหมดแล้ว
เฮ้ยเนี่ย เนี่ย